ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ วันนี้ผมก็อยู่ที่ จังหวัด <laughs> น่าจะเป็นศรีสะเกษแล้วครับโอ้โหหน้าดำแล้วครับ ถ้าช่วงบ่ายๆเนี่ยหน้าดำเลยครับช่วงเช้าหน้าขาวหน่อย นะฮะ อยู่อำเภอ ศรีอุดมนะครับ วันนี้ มาส่งเครื่องนะครับให้พระอาจารย์นะครับเดี๋ยวพระอาจารย์นะครับติดต่อไปเมื่อคืนนี้ฮะ อยากได้เครื่องมาปั่นไฟนะครับ เครื่องปั่นไฟก็อยู่ประมาณ50กิโลนะครับ ยังเหลืออีกไกลครับ เนี่ยเครื่องข้างหลังผมเลยครับเครื่อง เดี๋ยวเราไปคอยชมนะครับว่า เป็นวัดไหนนะครับเป็นวัดป่านะครับ ผมว่าน่าจะ วัดป่าก็ต้อง อยู่ในป่าแล้วครับผมว่านะ ไม่รู้ว่าจะอยู่บนเขาหรือเปล่าครับนะ ก็เกือบสุดชายแดนนะครับเขตชายแดนแถวนี้ เข้ามาในหมู่บ้านนะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง ISUZU6BF นะครับตัวนี้ พระอาจารย์บอกว่าอยากได้มาปั่นไฟนะครับ พระอาจารย์ที่แรกว่าหาเครื่อง ร้อยแรง110ประมาณนี้นะครับ115นะฮะ ผมก็เลยแนะนำให้พระอาจารย์นะครับเอาเครื่อง6สูบไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเครื่องเล็กมันจะปั่นพอไหมมันจะแรงม้ามันจะถึงไหมฮะ เครื่อง50โลนะครับก็ผมก็ไม่เคย ส่วนมากลูกค้ามีแต่มาหาเอาเองนะครับ อันนี้พระอาจารย์บอกจัดให้หน่อยวะ ผมก็เลยเอาเครื่อง6สูบให้เลยนะฮะ ก็ใครที่ มีประสบการณ์ทางด้านเครื่องปั่นไฟนะครับก็ลองคอมเมนต์มาดูครับว่าเครื่อง พวก110 4สูบนะครับมันปั่นได้ไหม กำลังแรงม้ามันถึงนะฮะ แต่ผมเอาเครื่อง6สูบเลยครับราคาก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับเครื่องพวก115พวกนี้ เนี่ยก็จัดมา ทั้งชุดเลยครับพระอาจารย์ไม่ได้บอกเลยว่าเอาอะไรบ้างแต่ผมจัดให้พระอาจารย์เฉยๆจบในราคาเดียวกันเลย นะฮะ ก็มีพวก ถังน้ำมันหม้อน้ำ พวกระบบไฟพวกนี้ผมจัดมาให้พระอาจารย์เกือบครบนะครับคือเอาไป ติดตั้งแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มครับพระอาจารย์ไม่ได้ขอแต่ผมให้นะฮะแถมให้พระอาจารย์ไป นี่ฮะเพราะว่าพระอาจารย์ซื้อง่ายครับเพราะว่า โทรมาปรึกษาปุ๊บก็เอาเลยจัดส่งเลยโอนตังมามัดจำก็ ให้จัดส่งเลยนะครับวันนี้ผมก็รีบนะครับตื่นเช้ามาผมก็ล้างเครื่องจัดอะไรออกมาก็เกือบเที่ยงนะครับออกมาถึงนี่ก็บ่าย 2:30แล้วครับนะฮะเหมือนเครื่องด่วนครับแต่พระอาจารย์ไม่ได้รีบหรอกครับแต่ผมรีบนะครับผมรีบเพราะว่ากลัวไม่ว่างนะครับ ก็อยากให้ จบๆไปนะครับเป็นงานเป็นงานไปเลยนะครับเพราะว่าเกิดมี งานใหม่เข้ามาอย่างนี้ก็ จะได้ รวดเร็วนะฮะทันใจ กับลูกค้าบางคนโทรมาขายอะไรนะครับอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าวัดนี้มันอยู่ ตรงไหนของ อำเภอศรีอุดมนะครับ ไปเลยครับ นี่ฮะ น่าจะถึงแล้วนะครับ น่าจะอยู่แถวนี้นะครับวัดป่า นะฮะมีไฟฟ้าใช้อยู่นะครับแต่ไฟมันไม่พอนะครับถ้ามีงานมีอะไรนะฮะเนี่ยสายไฟ ลากมาประมาณ 3-4 กิโลนะครับ จากหมู่บ้านนะครับ เข้ามาในวัดนะครับนี่ครับ วัดป่าครับดูครับ แถวนี้มีแต่ ไร่มันนะครับ นี่ฮะวัดนะครับ พระพุทธรูป กำลังสร้างครับ โอ้โหโอ้โห สั่นแต่เทือนนะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปเลยครับเข้าตรงไหนเข้าตรงนี้ไปนะ วัดป่าครับ นี่ฮะ โอ้โหป่าจริงๆครับ น่าจะเป็นช่างครับ มีแทรกเตอร์ด้วยครับน่าจะมาทำถนนแล้วรถพังนะครับไม่เอากลับเลย เห็นจอดเยอะอยู่ นี่ฮะ โอ้ โหเนี่ยฮะ วัดป่าครับ ใครอยู่พื้นที่แถวนี้นะครับลองคอมเมนต์มาดูนะครับวัดนี้รู้จักไหมครับ มีรถตู้มีรถอะไรด้วยครับน่าจะเป็น พระดังนะครับแถว อำเภอศรีอุดมนะครับ แน่ใจว่ามันขึ้นจังหวัดไหนนะฮะ ผมขี่เข้ามาเลย โอ้โห วัดใหญ่ครับนะฮะ ใหญ่อยู่นะวัดป่า นี่ฮะป่าจริงๆครับป่าเดี๋ยวลงมาเลยครับ เนี่ย วีซูครับ 6BF เครื่อง น่าจะเป็นพระอาจารย์โทรมานะครับ เหรอครับ อ๋อเอาไปลงข้างนอกป่ะ ครับผมครับ เดี๋ยวไปลงข้างนอกครับ มีหม้อน้ำครับ 6BF นะครับ นี่พระอาจารย์เขาไม่ได้ลองสตาร์ทเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเอาลงเลยครับผมเดี๋ยวไปเอาลง อยู่ตรงประตูทางเข้าเมื่อกี้นะฮะ นี่ฮะตู้ไม่ใหญ่นะครับ ตู้ปั่นไฟ ซื้อมา 40,000 นะครับตู้นี้ฮะ นี่ฮะ ลองดูครับใครมี ประสบการณ์ทางด้านตู้ปั่นไฟนะครับก็ลองคอมเมนต์มาดูครับนี่ฮะ เพจนะครับ เอามีแฟลชด้วย เนี่ยฮะ ไม่ใหญ่นะครับ เครื่องใหญ่กว่า <laughs> เครื่องผมเอามาใหญ่กว่าครับ แน่ใจว่าเครื่องพวก 4 สูบนะครับพวก110อย่างงี้มันรับได้ไหมครับเครื่องพวกนี้นะ ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ มาเดี๋ยวอาจารย์ไปเอาลอกให้อยู่นะครับเดี๋ยวค่อยมา ยกลงครับ นี่ฮะก็ จบไปอีกหนึ่งรายการนะครับ กับเครื่อง 6BF นะครับพระอาจารย์มาปั่นไฟนะครับก็ใคร ที่เชี่ยวชาญเรื่องการปั่นไฟก็ลองเข้ามา คอมเมนต์ได้ครับว่าเครื่องพวกนี้มันใหญ่ไปไหมครับหรือว่ามันพอดีนะฮะ วัดป่าครับใหญ่ครับวัดป่าใหญ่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 มากเลย มาคลิปหน้าผมจะพามาชม รถบัสคันนี้ครับพระอาจารย์มีรถบัสด้วยนะครับนี่ฮะ โดนต้มครับโดนต้มไป หมดเยอะครับ หมด800,000 กว่าครับนี่ครับขับรถบัสคันนี้นะฮะเห็นไหมครับ เนี่ย มาเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ เดี๋ยวไปชมกันคลิปหน้านะครับผม ไป คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ ไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ พระอาจารย์บอกว่าโดน ตัวครับโดนตัวมาครับคันนี้ โดนตัวว่า เนี่ย ซื้อรถมาแล้ว รถยังติดไฟแนนซ์อยู่ครับตกเกือบ800,000 กว่าครับ คันนี้ นี่ฮะ ดูครับ สามเสาครับตัวนี้นะ ตู้ตัวนี้ก็ ยังนิยมในหมู่รถบัสอยู่นะครับตัวนี้